กำลังจะกลับขอนแก่นครับกำลังจะกลับขอนแก่น <coughs> กำลังจะไปขอนแก่น เช้ามากรุงเทพเย็นกลับขอนแก่น สุดยอดจริงๆรับรางวัลเสร็จกลับบ้าน รับรางวัลเสร็จกลับขอนแก่น กำลังไปครับผม อย่าเรียกว่ากลับบ่อยเลยครับเพิ่งจะได้กลับ ไม่มีซ้อมกีฬาครับช่วงนี้แบบปิดแคมป์อยู่ครับเดี๋ยวรอเปิดแคมป์ก็ต้องกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วครับ ไทยหนองคายอย่าเว้าหลาย ไว้งานหน้า ไว้ออกงานหน้าก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันก็ได้ครับผม <coughs> วันนี้เหมือนเจอพี่แฟนคลับอยู่คนหนึ่งครับมาถ่ายรูปอยู่คนหนึ่ง จำชื่อพี่เขาไม่ได้ เดี๋ยวไว้งานหน้าก็ได้ครับพี่ลูกว่า ไว้เจอกันก็ได้ครับ น้ำอิง พี่ไอ CF งับใคร งับอะไร ทำไมต้องงับ ทำไมไม่ครับ คิดถึงครับ มาดิมาขอนแก่นดิได้เจอพี่เลยปื้ม ตรังอะไรขอนแก่น ขอนแก่นสารคาม ยินดีต้อนรับเฉย รถยังไม่ซ่อมเกียร์ยังไม่เสร็จเลย หาเกียร์อยู่ มันต้องยกเกียร์ใหม่ พรุ่งนี้กลับหนองคายนี่ แวะขอนแก่นดิ เซตโบเซตแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับ เซตเทอร์โบแน่นอนครับ เดี๋ยวจัดเดี๋ยวทำให้ดูครับ ไม่ต้องห่วงครับรอดูเลยครับ เซตเทอร์โบ ทำเกียร์ก่อนแล้วเนี่ย หาเกียร์จากเชียงกงอยู่ตอนนี้ ยังไม่ถึงเลย เซ็ตผม ไม่ได้เซ็ต ไม่ได้สระด้วย
ที่
Hello เซ็ตหย่อสองห่อสูต่อสีขาวใส่ไข่
ว่าใส่กรอกนี้
Hello
ใส่กรอกนี้หน่อย
from Philippines. Hello from Philippines.
กิน เป็นแต่แซ่บเลย ตักด้วยก่อน
ถึงขอนแก่นเลย
แล้วแต่ได้
นั่งรถกลับเนาะเครื่องไม่มีเที่ยวบินเนาะ
แกะแล้ว
นั่งรถอีกแล้วเครื่องไม่มี
อะไร
เที่ยวบิน
แต่มั้งนั่นเนาะ
ค
เขา
ามัสตากัน
เขาเคยกินเนี่ย ของที่นี่ป่ะ
What you mean?
ลมควันเป็นป่ะ จะบอก
อ๋อ
ลมควันนะ
มันเป็นเทรนน้องเทรนผมงอก
เจ็ดตัวไม่อ่อนหมดเนาะ เจ็ดเอาตัวนั้นก่อน เกือบแตะ
อ๋อ
พอถึงแล้ว
I'm fine, I'm fine, and you?
เพราะว่าด้านนี้อีกตั้งนาน ว่าจบเลยล่ะจบเอาจบเอาจบเอา พอนะ มีสองอัน มีสองอันจบให้พอนี่พอเลยติดกระบังไง
Well,
อ๋อสวัสดีต้องตุ้มต้องเข้ากันนะ
talking.
เนื้อ
Oh, wow.
ต้องตุ้มทวนบ่
Very nice.
เนื้อ
มาเรียสวัสดีน้องมาเรีย แล้วก็สวัสดีครับพี่ทิพย์ ตอนแรกมันเป็นสีบรอนซ์เทาตอนนี้แบบ สระผมทุกวันไง เหมือนจะเป็น เหมือนจะงอกแล้วตอนนี้ <coughs> สวัสดีครับ ใครพี่ณชาเหรอ สวัสดีครับผม พี่นัชชาใช่ไหม ใช่แหละ ทำไมเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูนดูไม่รู้เรื่อง ดูไม่ออก ไม่รู้ว่าเป็นใคร พี่เบนซ์พี่เฟิร์นสวัสดีครับ
เรียนท่านผู้โดยสารเดินทางไปจังหวัดนครพนมเที่ยวเวลา 18:20 น.ขอเรียนเชิญท่านขึ้นรถได้ที่ชานชาลาหมายเลข 3 รถเที่ยวเวลานี้ใกล้จะหมดเวลารับผู้โดยสารแล้วครับ ขอบคุณครับ
ไปดีกว่าบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพแต่กำลังจะไปขอนแก่น เมื่อเช้านั่งเครื่องมาขอนแก่นไงมางานรับรางวัลแล้วก็ เนี่ยกำลังจะกลับขอนแก่น ก็เดี๋ยว มากรุงเทพเมื่อไหร่เหรอ เดี๋ยวน่าจะ อีกเดือนอยู่อะอีกเป็นเดือน เพราะว่าปิดแคมป์ไง ปิดแคมป์อยู่ขอให้พักผ่อน ไม่ถ้าวันนี้ไม่มีรับรางวัลถ้าวันนี้ไม่มีงานรับรางวัลก็ไม่ได้มากรุงเทพ นภัสนภัสทำไรทำไรอยู่นภัส บายบายไปดีกว่า